พระครูสังฆรักษ์ธงชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนอุตรทิศวิทยา โรงเรียนพระปริยัติสามัญ แผนกสามัญศึกษา นางดาลัด หิริไพบูลย์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุดรธานี นำข้าราชการในสังกัด ร่วมจัดทำอาหารกล่อง ณ กุฏิคณะ 5 วัดมัชฌิมาวาส พระอารามหลวง ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี เพื่อนำไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานช่วยเหลือผู้ป่วยที่ได้รับการติดเชื้อไวรัสโควิด-19 และมอบให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ณ สถานีขนส่งผู้โดยสารรถประจำทางแห่งที่ 1 จังหวัดอุดรธานี สถานีรถไฟจังหวัดอุดรธานี ท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดอุดรธานี และบริเวณหน้าโรงพยาบาลศูนย์ประจำจังหวัดอุดรธานีค่ะ นะคะก็เป็นภาพน้ำใจนะคะอันงดงามนะคะที่ทางด้านคณะสงฆ์จังหวัดอุดรธานีนะคะ แล้วก็ร่วมกับนะคะ ชาวบ้านสาธุชนนะคะ ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็มีน้ำใจช่วยเหลือนะคะ แจกจ่ายจัดทำข้าวกล่องนะคะ แล้วก็นำไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยโควิด-19 นะคะ ก็เป็นน้ำใจอันงดงามนะคะ อีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะไม่ทิ้งกันค่ะในยามวิกฤตโควิดอย่างนี้ค่ะ